ขึ้นคอน
ครับ
ตันไฟตัน
ตันไฟตัน
ตันไฟตันครับ
เออหลายคนชมมากแบบอุ๊ย entertain โชว์คือเราดีมาก
บนเวทีเอาอยู่เออ
เอวพลิ้วจ้ะลูก
เออ
ครับก็
เอาไปดูมา
เต็มที่ครับผมด้วยความที่แบบพี่ป๊อปพี่โอ๊ตทุกทุกจริงๆทุกๆคนที่อยู่ตรงนั้นเราก็สนิทกันมากอยู่แล้วแล้วพอเราได้ มาเรียกว่าอะไรทำโชว์กับพวกเขามันแบบมันสนุกพี่ๆเขาเป็นคนแบบพี่ป๊อปพี่โอ๊ตอะเขาก็เฮฮาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราพอเราไปแล้วก็แบบ เราใส่เต็มที่แล้วก็อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่พอเราชอบอยู่บนคอนเสิร์ตอยู่แล้วเราแบบเราชอบการ perform อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมมันก็มันพอเราไปแล้วก็ยิ่ง enjoy ยิ่งสนุกไปเจอคนสนิทก็เหมือนแบบไปเล่นกับเขาสนุกมากครับวันนั้น
หลายคนแซวแบบ
ติดใจอยาก
เราปล่อยของเต็มที่เลยนะ
ก็เรามันต้องยอมไม่ได้อะฮะยอมไม่ได้มัน เราแบบไปเจอแบบพี่ๆหลายคนเขาแบบเขาใส่สุดมากเราก็รู้สึกว่าเออเราจะไปทางไหนดีแล้วก็
เออเราจะเบาไม่ได้เนาะ
ขอแบบไปทางนั้น เราเบาไม่ได้เราเลยต้องแบบควงหน่อยควง เราต้องควงเราไม่รู้เราจะเอาอะไรไปสู้เราก็ควงควง เนี่ย
โอ่งหน้านิ่งด้วย
ควงหน้านิ่งๆนะไม่ได้ไม่ได้
อย่างนี้ติดใจแบบอยากจะมีเป็นของตัวเอง
เออเออ
คอนเสิร์ตไหมอยาก
เลยไหมคะ
อยากมีมันเป็นความฝันของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วอยากมีแบบคอนเสิร์ตไอซ์พาริสแบบ
เออเออ
ไอซ์ปาริสคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่า ขอทำเพลงก่อนแล้วกันนะตอนนี้เพลงยังไม่พอเพลงน้อยไปหน่อยเพลง
เพลงไม่พอสำหรับทำคอนเสิร์ต
ทำโชว์ไม่ได้เต็มโชว์ครับผมก็เดี๋ยวเราเก็บเพลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราแบบเรามีพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาลุยแน่นอน
ก็คือ ชิมลาง
ซ้อมซ้อม
เป็นเกสงานคนอื่นไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้ก็เหมือนแบบขึ้นเป็นแบบเป็น
แต่เสียดาย
guest เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้อยู่ครับผม
เก็บประสบการณ์ไปก่อน
ใช่ใช่
เสียดายไม่ได้ขึ้นกับกิน
ใช่น่าเสียดายแล้วบิวกินแบบมาแบบใกล้มากนิดเดียวคือมันคือด้วยความที่เราก็ซ้อมกันมาหมดแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบโชว์มันก็ ผมเชื่อว่าโชว์มันเป็นโชว์ที่แบบแปลกใหม่พิเศษสำหรับบิวกินแน่นอนเลยแต่ก็เสียดายไม่เป็นไรเราก็เข้าใจมันทำยังไงได้เนาะมันก็
กลายเป็นโชว์เดี่ยวไปเลย
ก็เลยกลายเป็นโชว์เดี่ยวที่ปรับเปลี่ยนมีแบบพี่ป๊อปพี่โอ๊ตมาช่วยแล้วก็ ที่สุดก็คือพี่นนทนนท์
โห
เออ
มาแบบ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
ผมยังงงอยู่เลยว่า
ไม่รู้เหรอ
คน ไม่รู้ครับแบบการที่ว่าคนคนหนึ่งสามารถมา sound check หนึ่งวันก่อนหน้าแล้ววันต่อไปขึ้นได้เลย
เออเออ
นี่คือแบบ that professional แบบ แบบเคารพมากอะตอนนั้น
คนอื่นซ้อมมากี่เดือนเป็นเดือน
ซ้อมเป็นเดือนใช่ครับแบบกว่า
นนทนนท์คืนเดียว
วันเดียว
ใช่วันเดียวแบบ โทรมากริ้งกริ้งยังไงได้เลยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ้โหต้องเคารพเขานะต้องแบบ respect จริงๆกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วคุณบิวกินเองก็แบบทักมาใหญ่เลยเป็นห่วงเป็นห่วง
เขาว่ายังไงบ้างเขาว่ายังไงบ้าง
มีความแบบมีความน้อยๆเป็นห่วงเป็นห่วงแล้วก็แบบเอ้ยไม่เป็นไรใจเย็นทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ได้บอกมาว่าในคอนเสิร์ตแฟนๆก็ยังถือแท่งไฟไปเชียร์อยู่นะ
เออ
เขาเห็นเขาบอกอยู่เลยว่าเดี๋ยวแบบจะรอดูจะรอดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ลง story ใหญ่เลยตอนที่เขาพักอยู่อะไรเงี้ยก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเห็นอยู่ครับ
อ่ะโอเค
โอเคครับขอบคุณคร
<laughs> ขอบคุณคัรับ
บ